สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าเรามาถึงอาทิตย์ที่เจ็ดก็คืออาทิตย์ปรสกาอาทิตย์ที่เจ็ดแล้วเราก็ได้ฉลองพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์เราไปส่งพระองค์เหมือนกับบรรดาสาวกได้ไปส่งพระองค์ในวันนั้นและเราก็มีความชื่นชมยินดีที่พระองค์ยังอยู่กับเรานะครับ ในวันนี้เราก็รำพึงต่อไปจากกิจการนรักศาวกบทที่19ถ้าพี่น้องมีเวลาก็หยิบอ่านเลยนะครับก็พูดถึงเรื่องศินลลากบาปที่ได้รับมาเนี่ยนนะเวลาที่สนสมัยเก่านั้นเขาก็มีมีการล้างอยู่สองอย่างก็คือการล้างจากท่านจร และก็การล้างในสมัยใหม่ก็คือล้างบาปนี่นะครับนบุนเปาโลก็เลยถามว่าเนี่ยเธอได้รับสินล้างบาปชนิดไหนเป็นสินล้างของจอห์นที่พวกเขาตอบนบุนเปาโลบอกว่า,วาพวกเราได้รับพิธีล้างเท่านั้นเองฉะนั้นปอนก็บอกว่าเออพิธีล้างของจอห์นนั้นก็เป็นพิธีสำหรับบุคคลที่ต้องการละทิ้งบาป และท่านเองก็บอกกับประชากรอิสราเอลว่าต้องมีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านนบุญจร์บอกว่าให้เชื่อในบุคคลที่จะมาข้างหลังมาทีหลังนะครับคือองค์พระเยซูเจ้านั่นเองฉะนั้นเมื่อพวกเขาได้ยินเรื่องนี้พวกเขาก็ได้รับ สินล้างบาปในพระนามของพระเยซูเจา้าประมาณ30ปีมาแล้วก็มีเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่าปลูกถ่ายหัวใจโอ,โอ้ตอนนั้นในแพทย์อยู่อฟริกาใต้นี่ดังโดง่ดงดังมากเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ควมจริงเขาก็ทําการเปลี่ยนหัวใจนี่หลายคนแล้วอย่างน้อยก็สิบกว่าคนก็ตายหมด ก็คนคนสุดท้ายเนี่ยเกิดไม่ตายก็เลยเป็นข่าวขึ้นมาในการเปลี่ยนหัวใจนี่นะครับมันก็มีอยู่สองขั้นตอนขั้นตอนอแรกก็คือจะต้องเอาหัวใจเดิมนี่ออกมาแล้วก็ใส่หัวใจใหม่เข้าไปนะครับมันมีมีสองขั้นนะครับคือเอาหัวใจออกและอันที่สองก็คือใส่หัวใจใหม่เข้าไปซึ่งทุกวันนี้เขาก็ทำได้ มากทีเดียวและรู้สึกประสบความสำเร็จด้วยนะครับสองขั้นตอนที่มีในการเปลี่ยนหัวใจเนี่ยเรามาดูในสมัยของจอห์นบัตติสต์ก็เหมือนกันก็คืออันแรกที่จะต้องเอาหัวใจออกก่อนนี่นะครับก็คือท่านสมัยของท่านจอห์นที่ทำพิธีล้างที่ต่างจากศีลล้างบาปของพวกเรานะครับ เพราะในสมัยนั้นท่านจอนก็ประกาศแล้วก็ล้างบาปให้พวกเขานั้นได้กลับใจทิ้งวิถีชีวิตเดิมส่วนการล้างบาปของคริสตชนนั้นคือเป็นช่วงที่สองเลยนะครับขั้นที่สองมันเกี่ยวกับการเกิดใหม่และรับชีวิตใหม่ในองค์พระเยซูเจ้าทั้งสองอย่างก็ดีแต่ว่า อย่างที่สองเนี่ยมันทําให้เราได้เกิดใหม่แล้วก็รับชีวิตใหม่เหมือนกับหัวใจที่ใส่เข้าไปใหม่ๆนี่นะครับมันต้องได้รับความเอาใจใส่ดูแลเพราะกลัวว่าร่างกายก็อาจจะไม่รับมันก็ได้ก็เช่นเดียวกันถ้า,าว่าพวกเราที่ล้างบาปไปแล้วเนี่ยเป็นต้นในหลังจากปัสกาเนี่ย ก็จะต้องปรับตัวเข้าไปกับชุมชนคริสตชนเป็นต้นชุมชนคริสตชนพื้นฐานเนี่ยก็จะช่วยเขาในการที่จะเดินหน้าไปด้วยความมั่นคงหลายครั้งหลายคราวมีอะไรสงสัยก็อาศัยกลุ่มคริสตชนที่เป็นคริสตังมานานแล้วเนี่ยได้ช่วยให้คําตอบนะครับพี่น้องเราจึงเห็นว่าการที่เราเป็นคริสตชนเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเรื่องที่พระบินเจ้าต้องการให้เราได้ช่วยเหลือคนอื่นในรูปแบบของผู้มีความเชื่อฉะนันพระวรสารวันนี้ก็บอกว่าพระเยซูเจ้าตรัสว่าโลกก็จะเบียดเบียนท่านทําให้ท่านรู้สึกเจ็บปวดแต่จงกล้าหารไว้เพราะเราได้ชนะโลกแล้วใช่การเป็นคริสตสังไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ต้องรับผิดชอบอาจจะต้องเงินข้ามด้วยซ้ำไปว่าเมื่อเป็นคุณชนแล้วมีข้อผูกมัดหลายอย่างคือความการที่พยายามจะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเยซูเจ้าก็เป็นเรื่องหนักอยู่แล้วและการที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องคนอื่นก็ยิ่งหนักก็ไปอีกเพราะไหนจะนิสยัยไหนจะอ,อ,อารมณ์ไหนจะคำพูดไหนจะเรื่องต่างๆนานาเนี่ยแต่กาะนั้นก็ตาม เราก็จะพยายามที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระบินเจ้าและเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องและเราไม่ท้อแท้ใจในสมัยที่มีญี่ปุ่นไปทิ้งระเบิดอยู่ที่อยู่ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์นี่นะครับก็ประมาณหกสกว่าปีมาแล้วก็ทำให้อเมริกานี่โมโหสุดๆเลยในช่วงนั้นก็มี ชาวญี่ปุ่นอยู่ประมาณหนึ่งแสนคนในอเมริกาเนี่ยเขาก็จับญี่ปุ่นเหล่านั้นมาซึ่งเป็นเป็นเหมือนคุกเลยนะครับคราวนี้ก็มีคนคนหนึ่งที่เกิดอยู่ในอเมริกาที่เป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็เขาก็อยู่ในค่ายกักกันนี่นะครับมีการลงโทษเพราะว่าญี่ปุ่นไปทิ้งระเบิดที่นั่น และเมริกาก็ไปทิ้งระเบิดแถวนางาซากิที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีการบันทึกไว้ว่ามีคริสตชนตายตอนนั้นหกหมื่นคนคาทอลิกนี่นะครับตายที่นั่นหกหมื่นคนก็เลยไม่รู้ว่าใครชนะใครแพ้แล้วก็การทำลายซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยมีไม่รู้ว่ามันแต่ละคนจะต้องรับโทษมากน้อยเพียงใดมีคนหนึ่งชื่อคารอลนี่นะครับก็เกิดใน ในค่ายก,กันเนี่ยต่อมาเขก็แต่งงานกับบุรุษคนหนึ่งซึ่งก็เป็นนักโทษอยู่ในนั้นเหมือนกันทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างผาสุขแล้วก็มีลูกคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงเกิดมาแล้วเท้าเนี่วยวข่เข้ามาหันเข้ามาแทนที่จะหันอกไปทางนอกอันนี้มาเหมือนกับเหมือนกับเป็ดเลยที่เท้าเขาเนี่ยมันมัน มันหันเข้ามาข้างในแล้วก็ไปหาหมอหมอก็ช่วยอะไรมากไม่ได้ตอนนี้มาถึงอายุหกขวบนี่เลยครับก็ยังเดินไม่ดีอยู่ดีก็เลยทำไงครับเพื่อจะให้เด็กคนนี้มีขาปกติก็เลยมารดาเขาก็เลยไปไปเข้า,าหลักสูตรของการ เล่นสกีน้ำแข็งซึ่งต้องเริ่มต้นตั้งแต่บ่ายตั้งแต่สี่โมงเช้าเลยนะครับตั้งแต่ตีสี่เพื่อจะได้มีโอกาสได้ให้ร่างกายเนี่ยมันมันได้ปรับตัวแล้วอยู่ไปต้องต้องมาฝึกทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้าตั้งหลายเช้าทีเดียวต้องเป็นปีนะครับ ต่อมาไอ้เท้าที่เขาหันเข้าหากันนี่มันก็เริ่มจะคลายออกแล้วก็ขาเขาก็แข็งแรงขึ้นจนในที่สุดก็เล่นสเกตได้ดีและไม่ใช่ดีเท่านั้นเพราะว่าหลังจากนั้นสามีภรรยาชื่อคารอนแล้วก็จิมยามากุชิเนี่ยก็มีโอกาสได้ดูลูกสาวของเขาได้แสดงแข่งขัน สกีน้ําแข็งเนี่ยและในที่สุดลูกสาวเนี่ยได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกหน้าหนาวอยู่ที่ Canada. แคนาดาแราวมาดูว่าเออนี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยแล้วก็ไม่ใช่ว่าเป็นชีวิตที่ง่ายเลยแต่เป็นชีวิตที่ยากมากกว่าจะทำให้ ชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาไม่แข็งแรงเนี่ยทำให้เขาแข็งแรงจนไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวจนแข็งแรงมากและชนะคนอื่นได้ด้วยฉะนั้นคำพูดของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าโลกก็จะทำให้เธอเนี่ยต้องทรมานแต่จงกล้าไว้เถิดจะมีความกล้าหาญเพราะเราได้ชนะโลกแล้วก็ขอพระบิดาเจ้าประทานพระพรให้พี่น้อง ได้อยู่เย็ยนเป็นสุขแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธายิ่งขึ้นทุกๆวันนะครับสวัสดีครับข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียนสันติสุขนิรันท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง